คนอื่นให้ฉันดี เป็นผู้ชายแบบแอบไว้นิดนึงนะคะอ่ะสิงโตพูดคุยกันนิดนึงค่ะเป็นไงคะมาชลบุรีครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
ครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่3ครับ
อ๋อเหรอแล้วสองครั้งที่ผ่านมาได้ไปคอนเสิร์ตที่ไหนมาบ้างคะ
ใช่ครับ สองครั้งที่ผ่านมาก็ได้มีโอกาสไปคอนเสิร์ตในช่วงที่ออกมาจากบ้านเดอะสตาร์ใหม่ๆครับก็ได้มีโอกาสมาที่ชลบุรีครับ
อ๋อ ค่ะนะคะแล้วครั้งนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ ต้องบอกว่าครั้งนี้รู้สึกดีใจมากๆนะครับที่เห็นแฟนๆมาให้การต้อนรับมาฟังเพลงของสิงโตแค่นี้ก็รู้สึกดีใจขอเสียงให้ตัวเองหน่อยได้ไหมครับ น่ารักจริงๆครับครับขอบคุณมากครับ
นะคะเดี๋ยวเรามาพูดคุยนิดนึงช่วงนี้นะคะมันอยู่ในช่วงแห่งความรักเทศกาลวันวาเลนไทน์ใช่ไหมคะมีวาเลนไทน์ปีนี้แบบว่าวางแผนว่าจะได้ไปพักผ่อนอะไรอย่างนี้ที่ไหนบ้างไหมว่างไหม
อ่า ครับ จริงๆวันวาเลนไทน์ก็ทำงานครับ
ทำงานเหรอ
<laughs> รับงานอะไรเงี้ยครับผม
แล้วแฟนคลับล่ะคะใครจะไปกับเขา
เนี่ยครับไปกันหมดเลยครับผม
อ๋อ
ไปกันหมดเลยแล้วสิงโตเหมากลับบ้านหมดเลยครับในนี้ใครมากับสิงโตเหมาหมดเลยฮะ
ไป ตกลงคิวว่างหรือไม่ว่างวันวาเลนไทน์
<laughs> ไม่ว่างครับผม
แล้วเจ้ล่ะเจ้จะไปกับใคร
อ๋อ เป็นวันวาเลนไทน์บวกหนึ่งได้ไหมครับ
โอ้โหยังไงคะ
เป็นวันที่15 กุมภาพันธ์แทน
อ๋อคือแบบว่าวาเลนไทน์ให้แฟนคลับไปวันที่15ให้เจ้คนเดียวได้นะได้โดนแฟนคลับเละแน่เดี๋ยวฉันลงไปอ่ะ
ครับ
แล้วตอนนี้นะคะ The Star 7ใช่ไหมคะเพิ่งผ่านไปสิงโตได้เข้าไปแบบว่าไปดูน้องๆอะไรบ้างไหมคะ
ครับ ก็ไม่ได้ยังไม่ได้มีโอกาสเข้าไปแต่ว่าก็ติดตามทางโทรทัศน์อะไรเงี้ยครับผมก็เห็นถ่ายทอดเมื่อหนึ่งเทปแล้วเงี้ยครับผมสำหรับตัวแทนของภาคกลางอะไรเงี้ยครับก็ได้ดูก็รู้สึกว่าสนุกครับผมเดอะสตาร์ปีนี้สนุกครับ
ค่ะ
ใช่
ก็เดี๋ยวให้สิงโตแบบว่าช่วยแบบว่าบอกแฟนคลับนิดนึงว่าไงติดตาม
ครับ
The Star ด้วยปีนี้
ก็อย่าลืมฝากติดตาม The Star 7 นะครับผมทางช่อง 9 นะครับแต่ว่าถึงจะมี The Star 7 แล้วก็อย่าลืมหนุ่มน้อย The Star 5 คนนี้นะครับ ผมยังก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของแฟนๆด้วยนะครับขอให้สิงโตได้เป็นที่รักแบบนี้ตลอดไปนะครับ
โอ้ โหแค่นี้ก็ไม่รู้จะยังไงแล้วนะอ่ะเดี๋ยวอีกนิดนึงนะคะมุมมองความรักในวันวาเลนไทน์ให้พูดถึงแฟนคลับดีกว่าแฟนคลับทุกคนเลย
ครับ ครับ
เป็นไงคะ
ก็ บอกว่ารู้สึกว่าดีใจครับผมที่แบบว่ามีครอบครัวของแฟนคลับนะครับมีเพราะว่าต้องบอกว่าเราก็แบบไม่ใช่เป็นญาติพี่น้องแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเราอยู่ด้วยกันอบอุ่นแบบพี่แบบน้องนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเรามีความรักให้แก่กันนะครับแล้วก็รู้สึกว่าดีใจที่มีทุกๆคนนะครับมาให้กำลังใจเพราะว่าเวลาไป
ค่ะ
งานไหนเราไม่มีพวกเขาเราก็รู้สึกแป้วๆเหมือนกันแต่ว่าเวลามีพวกเขาก็รู้สึกว่าเรามีหนึ่งกำลังใจที่สำคัญจริงๆนะครับขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ นะคะก็อย่าลืมตามไปทุกงานเด้อ นะแล้วเดี๋ยวอีกสักข้อหนึ่งละกันฝากผลงานช่วงนี้ละครหรือว่าหนังหรือเพลงติดตามยังไงบ้าง
ครับ ช่วงนี้ ครับผมก็อย่างที่ฝากไปเมื่อตอน
ค่ะ
mini concert ครับว่ามีอัลบั้ม The End นะครับตอนนี้กำลังมีการทัวร์ด้วยที่ภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะครับ
อ๋อไปบ้านเกิดตัวเองเลยใช่ไหม
ใช่ครับผมแล้วก็ฝากซิงเกิลนะครับตอนนี้กำลังมีซิงเกิลใหม่นะครับเป็นเพลงพิเศษที่ออกมาเซอร์ไพรส์แฟนๆนะครับแล้วก็จะได้เห็นสิงโตในอีกลุคหนึ่งนะครับประมาณช่วงเดือนมีนานะครับก็อยากฝากติดตามด้วยครับรวมถึงฝากติดตามซิทคอมเป็นต่อด้วยนะครับผม
ครับ อ่ะ เฮ้ยจริงเหรอ
ขอบคุณครับ
จะมาเล่นแบบว่าไงเป็นตอนหรือว่าเล่นตลอดเลย
อันนี้ต้องรอเซอร์ไพรส์ดีกว่านะ ครับผม
เป็นต่อใช่ไหมซิทคอมเดี๋ยวรอติดตามกันได้นะคะอีกหนึ่งข้อฝากถึงนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ผลงานนะคะ ฝากถึงผลงานไปเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ฝากอะไรถึงชาวชลบุรีทิ้งท้ายไว้เลย
ครับ ครับผมก็อยากฝากถึงชาวชลบุรีนะครับเอาช่วงวันเทศกาลวันวาเลนไทน์แล้วกันนะครับเทศกาลวันวาเลนไทน์ช่วงนี้ก็ไม่ได้มีแค่วันแห่งความรักอย่างเดียวนะครับยังมีวันมาฆบูชานะครับเป็นวันที่สำคัญทางพระพุทธศาสนาด้วยยังก็อยากฝากเด็กๆเยาวชนนะครับถ้ารักพี่สิงโตก็อย่าลืมเข้าวัดฟังธรรมนะครับตักบาตรด้วยนะครับผม เพราะว่าเราทำบุญแล้วชาติหน้าเราจะได้เกิดมาเจอกันอีกไงโอเคนะครับโอเคครับผมขอบคุณครับ
ค่ะนะคะขอบคุณมากๆเลยขอเสียงปรบมือให้กับน้องสิงโตด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
นะคะ เดี๋ยวน้องสิงโตสักครู่หนึ่งนะเดี๋ยว
ครับ
มีพี่ๆนะคะทีมงานเดี๋ยวขึ้นมาถ่ายรูปด้วยสักครู่หนึ่งนะคะขอเรียนเชิญประธานกรรมการบริษัทนะคะคุณปริยาพันธ์โสพลกิจวณิชค่ะผู้บริหารนะคะร้านบ้านต้นรักค่ะคุณวิรัตมังกรงามนะคะเรียนเชิญเลยค่ะผู้บริหารวาเลนไทน์แกลเลอรี่ออฟเลิฟนะคะคุณสุมาลีเจตจงใจค่ะ ผู้บริหารไทยคลาสเวดดิ้งแพลนเนอร์คุณปาล์มนะคะปารมีค่ะผู้บริหารพัฒนาการเด้นคุณชาไทยตั้งเทวาประสิทธิ์และคุณยุพาเสมอวงค่ะและท่านสุดท้ายผู้บริหารจากเครือวิวาชลบุรีคุณวัชรพลวรวุฒิค่ะเรียนเชิญขึ้นถ่ายรูปร่วมกับคุณสิงโตเลยนะคะ โอเคให้น้องอยู่ตรงกลางดีกว่า เรียบร้อยนะคะ อันนี้คือของมอบให้น้องหรือเปล่าคะ มีของมามอบให้ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะนะคะขอเสียงปรบมือดังๆอีกหนึ่งครั้งนะคะ ขอขอบคุณผู้บริหารเนี่ยทุกท่านด้วย แล้วก็ขอขอบคุณน้องสิงโตด้วยนะคะ
เราพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ